สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต.ตอยดั้มซิ่งครับ วันนี้พามาดูช่างกลืนทำอะไรช่างกลืน โอ้ช่างกลืนทำอะไรเอา แมคโครน้อยมาขุด จะปลูก ต้นไม้หรือเปล่าครับนี่น่าจะใช่ครับ โอ้โดยช่างกลืน KH 030ครับ โอเบครับของทีมงานวีระ วันนี้ช่างกลืนมารับจบครับนี่ ดีที่ดินไม่ ค่อยแข็งเท่าไหร่ครับนี่ โอ้โหลด ท่อหักไปไหนครับท่อ <laughs> ไล่มาตั้งแต่นู่นครับนู่น ได้ 2 4 6 7 8แล้วครับ ได้8หลุมแล้วครับ โอ้ อุ้มเต็มพุงกีเลยครับนี่ ช่างกลืน อยู่แต่เกี้ยวครับ รวดเร็วทันใจ <laughs> หญ้านี่สวยงามเลยโอ้สมเอาคิลงิดเลยครับ รัด แห้งแรงอ่ะ ฮะ
เร่งเลย
<laughs> โชเฟอร์ว่า <laughs> ไม่แรงครับนะ <laughs> ดูบอครับเนี่ย ขุดหลุม ปลูกต้นไม้ครับ โอ้โหมะม่วงครับ ต้นเล็กครับ ต้นเล็กแต่โอ้ย มันเต็มต้นเลยครับ อ่ะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องโตต้อยด้วยนะครับผม สวัสดีครับ